มาจากโนนสูง ตำบลบ้านหยวก อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดร ไม่เคยครับ พอมาถึงก็โดนใจครับ คิดชอบก็เลยตัดสินใจซื้อเลยครับ
ญาติเคยมาซื้อก็ถูกใจเขาก็เลยมาซื้อจ้ะ
ถ้ามีคนอยากได้ก็จะแนะนำมาซื้อที่ราชารถบ้านครับ
รถสวยจ้า
คุณภาพดีจ้า
บริการประทับใจครับ